สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาชมไม้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ้านผู้การนะครับเป็นครั้งที่สอง นะครับที่เราได้
โอเคเอาไป
นะครับเคยมาทำกันครั้งก่อนนู้นนะครับ วันนี้ก็มานะครับช่วงวันหยุดนะครับวันหยุดกลางสัปดาห์นะครับ ก็ที่บริษัทหยุดแล้วก็ นะครับมาดูไม้นะครับมาดูไม้ของเพื่อนๆในกลุ่ม นะครับอย่างเดี๋ยวพาไปดูต้นแรกเลยที่เราจะทำกัน เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนนะครับผู้การกำลังจะเขียง
อย่างนี้ได้ไหม
แล้วต้นโมก
อย่าให้โดนผมถอดผมถอดเสื้อนะ
ไม่เป็นไรผู้การ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามันออกไปโรงงาน
อ่านะครับ
ค่อยๆ สมปองช่วยจับข้างล่าง
ผู้การเขียงเดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นกันต่อดีกว่าไปดัดไม้ดีกว่า อ่ามาดูต้นนี้นะครับกิ่งต้นโมก นะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่ นะค่อนข้างใหญ่ แล้วเวลาจะดัดเนี่ยมันก็ต้อง ดัด ค่อนข้างยากอะนะค่อนข้างยาก แล้วก็ ที่สำคัญก็
น้ำกินเจ้าวะเนี่ย
<coughs> นะมันจะหักง่าย ต้นโมกกิ่งมันจะเปราะ
ว่าถ้าลงมา น้ำยังวุ่นนี่กินรวด
น้ำจุลินทรีย์
อันนี้ดูโคน
เขาก็โมโหนะว่าน้ำยัง
ให้เพื่อนๆดูโคน
ต้องบอกให้กินรวดนะ
ครับน้ำนะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ <coughs> วางไว้ตรงไหนก่อนล่ะ <laughs> แล้วแก้วเบลเลอร์ <laughs> เดี๋ยวสะอึก
หลังบ้านดิ
แก้ว อ่ะ <coughs> ต่อ
คุณจะไปเอาที่ไหนวะ
อันนี้จะทรงจะทำทรงไม้เอี้ยว ดูละดูแนวโน้มแล้วเนี่ยมันจะออกไปแนวแนวนั้น ไม้เอี้ยว
ตัดไปสองต้น
แล้วกิ่งกิ่งใหญ่แบบนี้ก็
ปักเข้าไป
มันจะ
ปักไป โอ้ลงไป
มันชักจะใหญ่เกินนะ
โอ้ยสูงเว้ยเอาเอาเอาลงเอาเอาเอา โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไปใส่ไปใส่ไป ใส่ไปใส่ไป อ่ะ ใส่
นะมันถ้ามันใหญ่เกินไปมันจะเข้าลวดยาก
ติดไป เฮ้ยขอคุณจะมีขอไม้มาไม้สั้นมาไม้ยาวมาไม้ยาวมาทำสามขาหน่อย
นะครับแล้วก็ที่นอกจาก
มันไม่เปิดเลย
ที่สำคัญเนี่ย นะครับมันจะทำให้ กิ่งมันมีโอกาส หักได้นะครับเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งท้อก่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้สิมึงจะใส่ฝั่งเดียว
ๆมันใหญ่เกิน
เอามาสามขามา เอามาเชือกมา
นะครับการล็อกตรงนี้ให้แน่นก็ สำคัญ ล็อกตรงนี้ให้แน่น
แช่แช่ดินแช่แช่ขุนมาแช่ขุนมา
นะเพื่อให้ลวดมีที่ยึด
เวลาเข้ามึงต้องเข้าอย่างนี้
อันนี้ไอ้กิ่งนี้
มึงต้องเข้าไปไป
ผมจะไม่เอานะแต่ว่าจะเหลือไว้ก่อน
นี่ ถือไว้
นะครับจะเหลือไว้ก่อน เผื่อกิ่งนี้หัก
เสียงไม่ได้
เดี๋ยวงานจะเข้า เดี๋ยวงานมันจะเข้า นะมาดูมุมนี้กัน
ฮัลโหล
มุมนี้กัน
ไอ้วานครึ่ง
มุมนี้จะเห็นชัด
ไปไปกี้ตัดสองแผ่นนะเนี่ย
จะเห็นชัด เห็นไหมครับเนี่ย
ไม่มันเหลืออยู่เท่ากันในวง
การเข้าลวดนี่ต้อง ใช้ความระมัดระวัง
เอาไป
สูง นะครับสูงถึงสูงมากเลย
พอพอพอ มันเดี๋ยวสั้นไป
ต้องการแค่โน้มกิ่ง นะครับให้อยู่ในระดับสี่สิบห้าองศาแต่ว่าการเข้าลวดเนี่ย นะครับระวัง นะครับระวังขั้วตรงนี้จะหลุด จริงๆเราใช้ใช้วิธีการเชือกเชือกล้างก็ได้นะ นะครับเชือกล้างก็ได้
เอากรรไกรอยู่ไหน
จะเข้าลวดก็ได้
นี่นี่สมปอง
จะเข้าลวดค่อนข้าง ลำบาก
มัด
ลำบากมาก
มัดมัดมัด มัดมัดตรงนี้มัดตรงนี้มานี่นี่เอาเชือกมา
เข้าเข้าลวดพยายามหมั่น หมั่นเหลือบสายตาดูข้างล่างบ่อยๆ นะมัวแต่มองข้างบน เดี๋ยวเราไม่ได้มองข้างล่าง อ้าวข้างล่างหลุดไปแล้ว <coughs> เสร็จแล้วจับโน้ม นะครับจับโคนไว้
ตรงจริงๆ
แล้วมันใหญ่เพื่อนๆอย่าปล่อยให้มันใหญ่อย่างนี้นะ
มันมัดไม้กระดานใช่ เข้าใจไหม พวกบอนไฟโอ้ไม่ได้
ค่อยๆโน้ม
เวลามันตัด
ทีละหน่อย ทีละหน่อย เอาให้มันได้จังหวะ ให้ได้องศา
มึงจะยืนตรงนั้นทำไมอ่ะ มึงเป็นมือหนึ่งมาจัดการเอาออกก็
อ่า
เอาเอาเอากรรไกรสีแดงมา
เห็นไหมครับ ค่อยๆทีหน่อยพอได้องศา เดี๋ยวมาดูมุมนี้
สังกะสีมาด้วยไปเอาสังกะสีมา
นี่นี่
อภิชิต ตามมา
เอาสูงหรือเอาเนี่ยครับการ
กวาดใบไม้ขึ้นมาหน่อยฮะ
การเอาประมาณนี้ครับ
มีสูงกว่านั้นไม่มีเหรอ
มีสูงก็ต้องตัดนะครับว่า
<laughs> เฮ้ยเอามาที่ไม่ต้องตัดที่เอามาที่เอามาก่อน
นี่นะครับ เนี่ยพอได้จังหวะขึ้นตรงนี้ประมาณสี่ห้า นะครับสี่ห้าสี่ห้าองศาแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ ช่วงเต้าเนี่ยช่วงเต้าแขนงแรกเนี่ยเราก็จะ กะดูกับกะระยะดู นะว่ามันจะอยู่ประมาณข้อไหน
แย่ลงข้างๆเลย
นะก็จะประมาณข้อนี้ นะข้อนี้หรือว่าเดี๋ยวรอให้มันขนาดมันใหญ่แล้วเราขยายตาเนี่ยเราอาจจะอยู่แขนงที่หนึ่งเราอาจจะเขียงประมาณตรงนี้
คนช่วยกันนะ
ซึ่งตรงนี้ดูแล้วมันไม่มีตาอยู่แล้วล่ะ นะแต่ว่าเราต้องรอให้กิ่งใหญ่ นะเสร็จแล้วเรารอให้ตาขยาย นะครับตรงนี้จับชูขึ้นไป อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราได้เราได้เต้าแล้ว <coughs> นะเพราะฉะนั้นพอเราได้ได้กิ่งนี้เรียบร้อย กิ่งที่เหลือเนี่ยเราก็อุ้ย
ลากมา
จะหงายท้อง นะครับกิ่งที่เหลือกิ่งนี้ก็ ตัดได้เลย กล้วมเลย <laughs> เรียบร้อย
ขอว่า
งั้นทีนี้เรามาดูต้น
ตัดออกสักก่อนที
นะครับเรามาดูต้นเอ๊ะแล้วต้นเนี่ยเราจะทำยังไง นะครับเราก็เอากิ่งอันดับแรกเลยเอากิ่งที่เราไม่เอาออกก่อน ตัดให้มันเหลือเป็นแง่งๆไว้อย่างที่ผมเคยคุยให้ฟังนะครับ เพื่อที่จะเร่งให้เต้ามันใหญ่ ดูกิ่งกิ่งนี้สวยนะครับเราก็กิ่งนี้ไว้ก็ได้ นะครับแล้วเราก็ดัดเพื่อให้ไม้มันมีเอี้ยวมีลีลา เพื่อที่จะหาจังหวะกิ่งสอง นะครับกิ่งสองก็น่าจะอยู่บริเวณแถวๆนี้ <coughs> นะครับแต่ว่าเราต้องรอลำ
สองอันนี้เอาไหน
ผมว่าจะเอากิ่งนี้มันงามสุดเนี่ย
ไหนก็ต้องตัดออกนะ
ตัดออกตัดออกแต่ว่าจะตัดให้มันเป็นแง่งๆไว้ในเหียนะผู้การ
เพื่อ
เพื่อให้มันอ้วนไวๆผมที่ผมเคยทำที่ร้านผมมันอ้วนไวอ้วนตุบุเลย
ไม้ไม้สั้นมา
เนี่ยเราก็ตัด
ไม้เม็ดไม้เม็ด
ตัดออก
สามอัน
ก็วับเข้าไป
อ้าวทำไมตัดออกอ่ะ
ก็ไม่เอาดิครับเฮีย ไม่เอาตัดออก
ฮะ
เราจะเอาไว้ทำไมล่ะ
เอาไม่ใช่ว่าปล่อยพืชดีเลยไม่ใช่
ยางเลี้ยงเต้าเลี้ยงต้นก่อนครับเลี้ยงต้นให้ได้ขนาดก่อน แล้วเราถึงจะมาเลี้ยงเลี้ยงกิ่งสอง
เอาเชือกมาไปเตรียมเชือกมา
เสร็จแล้วเราก็จะเข้าลวดกันแหละ เส้นไหนดีอะ
ไม่รู้เอาเลือกเอาแล้วกัน ได้ไหมมีเยอะเลยมันมีหลายขนาดนะ เนี่ยขนาดนี้นะครับมั้ง เล็กไป
เล็กไปเล็กไป อืม อาจจะต้องเดินสองเส้น นะครับ
อ่าประเดี๋ยวถ้าทำถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวประเดี๋ยวมันตัวนี้มันก็แตกกิ่ง
แต่ก็ตัดอีกครับเพื่อที่จะครับตรงนี้แล้วมันจะอ้วนไวเลย
อ๋อ
ครับตัดอีกตัดอีกก็ตัดอีก
อ๋อโอเค
<laughs> แล้วตามันจะขยายผู้การตามันขยาย
อ๋อ
อนาคตเราจะมีตาแบบเยอะแยะเลย
โอเค
นี่เราก็ล้างครับเอาตรงเนี้ยนะครับเป็นที่ยึดยึดลวดได้
ขยะกองให้ดี
นี่นะครับต้น
ถุงพลาสติกอันไหนไม่ใช่เดี๋ยวติดมาแล้วก็ผ่าน
ต้นใหญ่ๆนะครับในการเข้า เข้าลวดเนี่ยนะครับตรงตำแหน่งที่ยึดลวดเนี่ย นะครับสำคัญ
มาถึงหลอกเลย
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป ใส่ไป
นะครับกิ่งนี้อาจจะ นะครับต้องเข้าลวดถึงถึงถึงสอง ถึงสองเส้นเพราะว่าจังหวะลวดมัน เบอร์ลวดมันไม่ได้ไม่ค่อยได้
ด้านขวาด้านขวามือด้านขวามือสมปอง
จังหวะสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ขนาด
ด้านขวามือ
นะไม่ใช่ไม่ได้จังหวะ
ต้นไหนนี้หมดแล้วเหรอ
หมดละ กดลงไปที่กดลงไปที่สมปองกดลงไปที่กดลงไป
ไม่ได้เสียเท่า
มีแต่มะพร้าวหมดแล้ว
อยู่นู้นน่ะ อยู่นู้นก็หมดแล้ว
ดูชอบ
นะครับเสร็จแล้วก็
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาดินมาประกบข้างหน่อยกดลงไปกดลงไป
เดี๋ยว มันไม่ได้ขนาดลวดขออีกเส้นดีกว่า
แต่เดี๋ยวนี่นะเอาดินนี่น้ำนี่น้ำนี่อย่าไปเทที่ไหนเทตรงนี้ราดไปเลย ราดไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เทลงมาเทลงกันแบ่งแบ่งแบ่งแล้วเทลงกัน เออ
ไม่หดรถนี้ไม่ดีเหมือนกัน
เอามาเอาเอาเอาน้ำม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 ัน ต้นกล้วยฟังผมนะ ต้นกล้วยเอาสองต้นใหญ่ นอกนั้นตัดปันทั้งหมด แล้วก็ไอ้ต้นที่คราวที่แล้ว คุณอันนี้เอาน้ำ
เข้าลวดสองเส้นก็ ลวดมันเป็นเส้นลวดลวดที่เรา
ให้หลบไปอย่าให้
ใช้แล้ว
อย่าให้มันโดนโดน
แน่นอนเวลาเข้าลวดเนี่ย นะมันจะเข้าลวดได้ ไม่ไม่ไม่สวยงามไม่ไม่ละเอียดนะ นะครับลวดใช้แล้วและสำคัญกิ่งโมก มันค่อนข้างเปราะเพราะฉะนั้นเวลาดัดเนี่ย นะก็ต้องคอยระวัง มันเปาะเอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ตำแหน่งกิ่งสองอยู่ประมาณนี้เนี่ย ประมาณตรงที่ผมชี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ จับยอดชูขึ้นไปได้เลย เนี่ยครับ นี่คือการขึ้นทรง นะครับขึ้นทรงไม้เอ็นชาย นะครับในสไตล์เมกา ครับเรามาดูต้นนี้ต่อนะครับมาดูที่ พินิจพิจารณา ไม้เกาะหิน นะครับมันเกาะอยู่ข้างล่างแล้วหินมันมีความสูงแน่นอนครับกิ่ง <coughs> พ่อโทรมา เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปมันตัดเดี๋ยวขอเป็น ep สองนะครับพอดีพ่อโทรมา